สวัสดีค่ะ เปิดสาเหตุไม่ได้เป่าแอลกอฮอล์ติ๊ก ชีโร่ในวันเกิดเหตุ สืบเนื่องจากเหตุการณ์ศิลปินนักร้องชื่อดังติ๊ก ชีโร่ขับรถตู้หรูชนรถจักรยานยนต์ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายและเสียชีวิต1รายบริเวณกลางสะพานข้ามถนนเทพรักษ์ ถนนสุขาภิบาล 5 แขวงอเงินเขตสายไหม โดยทางด้านติ๊ก ชีโร่ได้ยืนรอมอบตัวกับตำรวจและนำตัวไปตรวจสอบวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย ทั้งนี้มีรายงานว่าได้นำตัวไปเจาะเลือดตรวจหาค่าแอลกอฮอล์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช้เวลา 3 วันกว่าจะรู้ผล ซึ่งหลายคนมีข้อสงสัยว่าทำไมไม่เป่าแอลกอฮอล์ในที่เกิดเหตุเลย เป็นเพราะว่าติ๊ก ชีโร่มีอาการเจ็บหน้าอกไม่สามารถเป่าได้ จึงให้ไปตรวจที่โรงพยาบาล และเขาเองไม่มีพฤติการหลบหนีด้วย ขอขอบคุณที่นี่ .com ค่ะ